กับเส้นแป้วครับ เส้นเน็ก เน็กเจ้าสู กับเส้นฟิล์มครับ วันนี้มาเยี่ยมยามมัน พี่น้องกัน
กอนี่ดิ
ของห้องบ่เลยวะ
คือเดี๋ยว
แม้นมาเยี่ยมในดองฟิล์มครับ มาเบิ่งไม้ไผ่เอ็ดกงตะไลครับ นี่สังนบ
สุดยอดครับ
เห็นหมาบ่ครับพี่น้อง ท่านเห็นก็แสดงว่าเป็นหมา
เห็นอยู่บ่ไปทวงมันนี่คือ
ทางนี้
ตูบห้วย ซื้อมาขอลำ
เพิ่นกำลังเร่งครับ ก่อนที่จะได้ไม้แต่ละลำต้องเร่งครับ
หัวทีม
เพื่อจะคัดได้
เฮ็ดงวยๆเอาเหนียวลงเฮง เอาลงจังเลยก็ดึงไป
เราก็สีบวยสีบายไปครับทางนี้
ปั่น ปั่นไฟปั่นดอม
ครับก็ไม่ไผ่ง่ายครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านน้อยบางมนครับอำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดอิสราเอลครับ
หนาบ่
ตอนนี้ก็กลุ่มห้าไม้กำลังมาหาไม้ไผ่ครับ อันนี้เป็นทหาร
จัดการ
ทหารมาจากอิสราเอล ครับเพิ่นปีนแล้วครับ เพื่อสนใจเสื้อก็อาจสิมีเสื้อไผ่ครับ ติดตามเราชมในเพจ ซื้อได้ครับ
ทางนี้ออกปั่นได้เลย
ยาวามัวครับยาวามัว
ทางก้อนเองเอาปั่นนะ
ไปตัดทิ้งสิดิ
นี่ ทางมองปั่นเลย เลยกับพี่ออกมาเนาะ ได้เวลา
หมดเลย
ครับเพิ่นกำลังเบิ่งทิศทางว่าละโลกเสื้อเฮือนบ่ กันโลกเสื้อเฮือนก็ สร้างเน็กเป็นโทษผู้เดียวครับ ครับเพิ่นจะเปลี่ยนแล้ว
ซ่อมได้
เออทางอยู่
ได้เสืออยู่ว่าเสือดึงไว้
เข้าใจบ่
พี่น้องเข้าใจบ่ครับคือลืมๆเพิ่นละ
เนี่ยคนนั้นถ้ามันสอดปลืดไปพื้นนี่คือ เบิดจิต เอาไปทางพุ่น
เพิ่นกำลังเลอะครับ เพื่อสนใจบั้งไฟตะไล
ไปปลายนะเป็น
สั่งได้ครับ ไม้กงกับไม้ย่างดี
หัว
นี่ค่านี่เป็น
คือค่อยก็นอนอยู่ดีๆอยู่ดิ
เป็นได้เลยครับ ความเม็นเพิ่นตลับเม็ดพร้อม ลองวัดก่อนครับ
ที่หอดตัวนี้นะ หอด
นี่หัว
ไปถึงไปมาทั้งวัดทั้งเทิงไปมันได้วัดหรือมันได้วัดอยู่บ่อยู่นี่นะ
30เลย
ฟันได้เลย
ตัวนั้นน่ะ
40
อีอาก็จะฟันตัวเดียว
ถึงขึ้นไปดิ ทั้งถึงเลยฟองนั้นหรอฝุ่นฟองฟองคุณนะ
ฟองนี่นี่ฟองนี่นี่เออ
อันนี้นะ สี่สีเป๊ะทั้งถึงกันได้แน่นอน
เอานี่เลย อันนี้เบี้ยเบิ้ง
เอ็ดคลิปคนละตอน
เย็ดเบิ่งอยู่นี่
คลิปตัดไม้ไผ่ครับ
โสดครับ โสดครับ ถ้าลูกค้าเพื่อสนใจผมก็หายเลยครับ โสด
ครับเส้นแป้วจัดการเองครับ อีกหน่อยเพิ่งกับปลดทหารมาจากอิสราเอลแล้วครับ
มันแดงอยู่
เราอาจจะไปกุ้มห้ามัดก็ได้
หอนบ้าน
เส้นแป้วบันทึกฝึกมาอย่างดีครับ โอ้โชว์คาถานี่
มันหลายคนเห็น
หมาฮอทดอก
จุ่มหาดเต้นเนาะ เป็นว่ามันหาดได้โจ
โสดครับ
ได้ซื้ออันนี้ โอ้ยนั่นมีหอด
ครับมันจะดึงออกมาแล้วครับ ทหารจากอิสราเอล โอ้โหโอ้โหโอ้
ระวังนะ
วิชาค่อยก็เอามีอยู่
ไว้ใจครับเพิ่นไปฝึกมาแล้ว
มันหอน ไปขึ้นไปล้านนะกู
โอ้โหโอ้โห
ลูกมัวเบิด
ผมไม่ไผ่ล่วงดิ
ปีนยุ่งพวกในงาส่งเนี่ย
เลี้ยวไป
ตะเปียวตะเปียวหึนตะเปียว
สายาเล่าน่ะตีเบาหวี
โอ้ห้องเขาเต็มแต่ปลาย
เพื่อได้ปัญหาก็มากูว่าคนกรีดครับ กูว่าคนกรีด อัดแรง
มันตายสองแหน่
เป็นได้เลยครับ เป็นนรงค์บ่
ปัญหามาหาคอย
อย่าไปสนใจแล้วก็ต้องเราบา
มีลง
มันมีลงไปก่อนนะนี่
ตลาดค่อยนอนวิจัยเบิ่งนะ
นอนวิจัย แน็กเราก่อนกูปีนรอบนี้มึงปีนซะ
ครับตั้งน็อปปีนป้ายแล้ว
มันขามีแหก
ถ้าเป็นเบลอมากก็คลิปนี้เป็นหลักฐานครับ
เอาเกลือไปเนี่ย
จะถอดดิเผื่อ
เออหมายถึงว่าเอาเกลือว่าจะตีนนะคอยแน่
เอาอ้อไอ้เผือ
เอาค่อยทอดเกลือ
มันเหยียบ
เกลือมันมีคือคุดก็
ครับทุกคนก็คือกำลังใจซังน็อปครับ
ขึ้นไปเลยเอาฟ้าขึ้นไปดู
ว่าไม่เป็นไร ก็แล้วไปสูงก็นี้
เอาเงินไปแล้วเดี๋ยวบ่อย
ฟันไว้เท่านั้นแหละ
อืม
เออฟันไว้ก็ฟันไว้มองพระเจ้าจับครับ
มันรูดคือเหียนแน่นอน
ลุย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 หวานที่
อย่าตั้งค่อยหลายอยู่แต่ว่าเป็นอะไร
มันมีพ่อได้ดึงจ้อยเดียวว่า ลองดึงจ้อยเดียว
ไปเราขึ้นไปฟันเขาจะดึง
หัวจ้าคนนี้ก็คือมีเงินมันขึ้นไปห้อนเด้องาน
ตัวหนึ่งบงตัวบงนอบยุบ
ตัวเหลือ
เออเมื่อเอสเบิ้งสักคน
นี่ต้องเอามือล้านเบิ่งอยู่นี่นี่มันเลยได้เบะมือฟรี
มือกับผือตาไปเห็น
ที่บ่เบิด
โง่มีอยู่ดิ
โอ้กูฟักงาพีช
ส่งงวยลงมา
แม่ไปเสียวะ
เจ้าก็
คนละสี
ข้างหลังดิ
ผู้ตั้งทึกมัน